สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมรับรถเข้ามาใหม่ 1 คัน เพิ่งเก็บรายละเอียดทำความสะอาดทำสปาเสร็จนะครับ คันนี้เป็นรถ PPV รถยนต์ 7 ที่นั่งสายลุยนะครับ ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ 4 Win นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดของเจ้ารถคันนี้นะครับ ผมรบกวนลูกค้าทุกท่านนิดนึงนะครับ ช่วยกดปุ่ม Subscribe แล้วก็ปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนิดนึงนะครับ มาที่เจ้าคันนี้นะครับก็คือ Ford Everest นะครับเป็นรุ่นย่อย 3.0 XLT Limited เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 3,000 ซีซี เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดพร้อมๆกันได้เลยครับ อีกหนึ่งรถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัว 7 ที่นั่งที่น่าใช้งานนะครับ คันนี้ Ford Everest 3.0 XLT 4x4 รถรุ่นท็อปสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายนอกกันสำหรับสีสันภายนอกนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ รถสีเดิมๆ ไม่เคยเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็สีนี้เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมากๆ มาดูที่ด้านหน้ารถกันนะครับ ด้านหน้ารถนะครับก็ถือว่าหน้าตาดูดุดันดูหล่อตามสไตล์ของ Ford นะครับโคมไฟคู่หน้าสภาพใหม่ๆ ใสๆเลยนะครับ ไม่หมองไม่เหลืองไม่แตกลายงานะครับ รุ่นนี้มีสปอตไลท์ติดตั้งมาให้ที่ด้านล่างอยู่แล้ว ระบบไฟส่องสว่างทุกดวงเนี่ยใช้งานได้ครบนะครับ กระจังหน้าก็ยังเป็นของเดิมนะครับ ลักษณะของชิ้นงานนะครับที่เป็นชุบโครเมียมก็ถือว่ายังค่อนข้างเงายังค่อนข้างใสนะครับ เราขยับมาดูด้านข้างกันต่อนะครับ บันไดข้างของเดิมตรงรุ่นนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับ มือเปิดประตูทั้ง 4 บานนะครับ ก็จะได้เป็นมือเปิดแบบโครเมียมทั้งหมด กระจกมองข้างตัวนี้ มีไฟเลี้ยว LED มาให้ แล้วก็สามารถปรับเลนส์แล้วก็พับเก็บได้ด้วยระบบไฟฟ้า ขยับขึ้นไปด้านบนนะครับ กันสาดประตูทั้ง 4 บานติดมาให้เรียบร้อย ด้านบนหลังคาก็จะมีราวหลังคามาให้นะครับ สามารถนำไปตกแต่งเพิ่มเติมใส่แหลกหลังคาใส่ถาดได้นะครับ มาดูที่ด้านหลังกันนะครับ Ford Everest 3.0 XLT Limited นะครับ พวกฝาครอบมือเปิดที่เป็นโครเมียมรวมถึงที่ครอบยางอะไหล่นะครับ ถือว่าสภาพยังค่อนข้างใหม่ โครเมียมยังเงายังใสนะครับ ยางอะไหล่ฝาปิดด้านหลังเนี่ยก็อยู่ครบนะครับ ดูที่โคมไฟด้านท้ายกันนิดนึงนะครับ โคมไฟของเดิมนะครับ สภาพสวยใสไม่มีแตกลายงา สีไม่มีซีดนะครับ กันชนหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับสำหรับ Ford Everest คันนี้ พวกโป่งล้อคิ้วล้อทั้ง4ล้อนะครับยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะครับพวกขอบยางต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพดี ถือว่าสีสันโดยรวมนะครับสีค่อนข้างเงานะครับเงาสวยแล้วก็ยังใสๆสีไม่มีซีดไม่มีแห้งนะครับสีสันเรียบร้อยประมาณ 90% ครับ แล้วก็เรื่องโครงสร้างตัวถังนะครับคันนี้การันตีไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่าน้ำท่วมอย่างแน่นอนครับ มาดูที่ล้อแม็กและก็ยางกันต่อนะครับล้อแม็กยังคงเป็นล้อแม็กลายเดิม original ขนาด 16 นิ้วนะครับสภาพสีสันของล้อทั้ง 4 วงถือว่ายังอยู่ในสภาพที่สวยนะครับไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยเบียดฟุตบาทส่วนยางที่ใส่มานะครับจะเป็นยางมิชลินปี 2021 นะครับขนาดของยางก็ 265 70 R16 นะครับดอกยางสภาพถือว่ายังลึกแล้วก็ยังหนามากนะครับ ส่วนคัสซีแล้วก็ใต้ท้องนะครับซุ้มล้อต่างๆสภาพเดิมๆนะครับไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับ คัสซีสวยทั้งเส้นนะครับท่อไอเสียขาวสะอาด นะครับใต้ท้องก็ไม่มีคราบดินแดงนะครับก็มีฝุ่นบ้างเล็กๆน้อยๆตามอายุนะครับไม่มีของเหลวหยดหรือว่ารั่วซึมเวลาจอดทิ้งไว้ มาดูสภาพของภายในกันต่อนะครับเริ่มจากเบาะโดยสารคันนี้เป็นเบาะหนังสีเบจทั้งคันนะครับเบาะทุกตัวอยู่ในสภาพสวยนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดแล้วก็ภายในยังอยู่ในสภาพที่สะอาดไม่โทรมนะครับส่วนแผงประตูแล้วก็คอนโซลนะครับก็จะตกแต่งด้วยลายไม้เพิ่มความหรูหราให้กับภายในนะครับคอนโซลจะเป็นสี two-tone สีดำตัดกับสีเบจ ครับเครื่องเสียงนะครับก็มีการอัปเกรดมาเป็นจอ LCD นะครับสภาพของช่องแอร์หน้ากากแอร์นะครับสวิตช์ควบคุมต่างๆเนี่ยไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะครับ พวงมาลัยก็เป็นของเดิมนะครับเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังครับสภาพของหนังหุ้มพวงมาลัยถือว่าสภาพยังดีมากนะครับพวงมาลัยไม่เปื่อยไม่ลอกไม่มัน แล้วก็พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะครับรถคันนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมด4ใบก็คือ ที่คู่หน้านะครับ2ใบแล้วก็เป็น side airbag ที่ด้านข้างของเบาะคู่หน้าอีก2ใบนะครับ ลายไม้ของแผงประตูนะครับถือว่าสภาพยังสวยนวมที่หุ้มแผงประตูนะครับไม่มีย่นไม่มีขาด ระบบไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ครบทุกตำแหน่ง มาดูในส่วนของเบาะด้านหลังกันบ้างนะครับเบาะแถวที่2นะครับ ถือว่าสภาพก็ยังใหม่นะครับสภาพไม่โทรม ภายในก็ถือว่ากว้างขวางพอประมาณนะครับ พวกฝ้าเพดานต่างๆนะครับไม่มีคราบสกปรกนะครับแล้วก็รุ่นนี้จะได้แอร์ราวที่เพดานแยกนะครับในส่วนของเบาะตอนที่2แล้วก็ตอนที่3นะครับถือว่าเดินทางไกลๆนั่งกันหลายๆคนนะครับแอร์เย็นฉ่ำทั่วถึงทุกแถวที่นั่งนะครับ บริเวณนี้ก็คือเบาะที่นั่งแถวที่3นะครับก็ถือว่ามีขนาดกระทัดรัดแต่ก็สามารถนั่งใช้งานได้จริงนะครับนั่งไม่อึดอัดนะครับสภาพของเบาะยังอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีขาดเช่นกันนะครับ มาสำรวจพื้นที่ใช้สอยด้านเบาะหลังกันนะครับฝาท้ายรถรุ่นนี้ก็จะเปิดออกด้านข้างนะครับลักษณะเหมือนการเปิดตู้เย็นนะครับเปิดประตูท้ายมานะครับก็จะพอมีพื้นที่อยู่พอประมาณนะครับสำหรับเก็บของวางของเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่ารถรุ่นนี้ก็สามารถปรับพับเบาะแถวที่3เก็บขึ้นไปได้ทั้งชุดเลยนะครับ เมื่อพับไปแล้วก็จะได้พื้นที่ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะกว้างขวางใส่ของได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ มาดูแผงพลาสติกภายในด้าน ท้ายกันนิดหนึ่งนะครับก็สภาพถือว่า ยังสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกไม่มีหักแต่ก็อาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนบ้างเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานนะครับ ช่องแอร์ที่เพดานไม่มีชำรุดหรือว่าแตกหักนะครับ เรามาดูรายละเอียดในส่วนของภายในห้องเครื่องกันต่อนะครับผมเริ่มจากตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail Duratorq TDCi 3000 Turbo นะครับอัตราเร่งดีนะครับแล้วก็เครื่องสมบูรณ์มากๆนะครับสภาพของเครื่องยนต์นะครับอุปกรณ์ก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับเครื่องแห้งๆไม่มีน้ำมันหยดไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับเครื่องเดิมไม่ได้มีการปรับแต่งแก้ไขดัดแปลงอะไรมานะครับส่วนโครงสร้างของตัวรถนะครับ รถก็ถือว่ารถหน้าตาเดิมนะครับคานหน้า เป็นคานหน้าเดิมนะครับไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยทำสีนะครับลักษณะก็จะเป็นสีเก่าๆสีซีดๆนะครับมีรูกลมๆนะครับรอยอาร์คต่างๆเนี่ยอยู่ครบทุกจุดสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ รวมถึงแก้มด้านซ้ายด้านขวานะครับ แก้มซ้ายขวาของเดิมนะครับ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงของเดิมจากโรงงานนะครับจะมีโลโก้ Ford ประทับอยู่ที่ปลายด้านบนนะครับแผ่นกันความร้อนก็ถือว่าสภาพยังค่อนข้างดีนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับฟังเสียงการทำงานของเครื่องยนต์ดูสักรอบหนึ่งนะครับกุญแจคันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ก็ถือว่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับดูเลขไมล์กันนิดนึง ก็ปัจจุบันรถคันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาทั้งสิ้น 238,000 กว่ากิโลเมตรครับ ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์ที่ด้านหน้าห้องเครื่องกันนะครับ ก็ถือว่าเครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับ เสียงเครื่องถือว่ายังเงียบไม่มีเสียงเคกไม่มีเสียงผิดปกตินะครับ แล้วก็คันนี้เวลาเร่งเครื่องไม่มีควันดำนะครับ ส่วนระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ ก็เปลี่ยนนุ่มนวลทุกเกียร์ระบบเกียร์ 4 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 4 High หรือว่า 4 Low ก็สามารถใช้งานได้ครบทุกเกียร์ เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยไม่มีเสียงของหัวเพลาดังนะครับ ก็ถือว่ารถที่ร้านเราเนี่ยที่เป็นรถ 4 wheel ระบบเกียร์ 4 นะครับยังคงยืนยันว่าต้องใช้งานได้ครบใช้งานได้จริงทุกคันนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายละเอียดของเจ้า FORD EVEREST 3.0 XLT Limited เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2007 นะครับสำหรับราคาขายนะครับผมขออนุญาตตั้งราคาขายเป็นเงินสดเอาไว้ที่ 219,000 บาทนะครับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อนัดดูรถได้ทุกวัน พิกัดของร้านเราอยู่ที่ซอยนวมินทร์ 74 อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ลูกค้าทุกท่านสามารถโทรหรือว่าแอดไลน์มาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างของหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า FORD EVEREST ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ